ไม่ได้เห็นไม่เห็นานนะแล้วก็ตังปีสองตีนะฮะก็ลัทิ้งพลัายลกะผู้หญิงมนผู้หญิงนะผู้หญิงก็ทำงานนะนะนะงินปูนะผู้หญิงทำงานทุกสายกอน